รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
CIY วันนี้นะครับพบกับการเดินทางของเครปนะครับขนมที่มีหลากหลายสไตล์ตามแต่ประเทศที่เครปเดินทางไปถึงเรามาเริ่มที่จุดกำเนิดของเครปกันดีกว่ากับเมนูเครปซูเซตจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ต้นกำเนิดของเครปนะครับแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยแบบเรียกว่า love การกินเครปสุดๆกินทั้งของหวานกินทั้งเป็นของคาวนะครับชอบขนาดว่าให้มีวันเทศกาลกินเครปกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า La Chandeleur นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเกษตรกรชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีความเชื่ออย่างมากว่าถ้าไม่ได้กินเครปในวันนี้นะครับต้นข้าวสาลีที่เขาอุตส่าห์ปลูกมาเนี่ยก็จะเฉาตายนะครับเพราะว่าแป้งสาลีเป็นส่วนประกอบหลักของเครปนั่นเองเดี๋ยวเราไปทำกันเลย สำหรับต้นกำเนิดเครปอย่างประเทศฝรั่งเศสนะครับแน่นอนว่าเราจะทำเป็นเครปซูเซตนั่นเองนะครับเป็นเครปของหวานเขาจะทำจากซอสผสมกับซอสส้มนะครับแล้วก็ใช้ผิวส้มมาทำเป็นส่วนของเนื้อแป้งเครปด้วยนะครับเริ่มต้นการทำนะครับเราจะทำแป้งเครปซะก่อนนะครับอ่ะแป้งสาลีเราจะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมแต่ก่อนจะถึงแป้งสาลีเราจะเอาไข่กับน้ำตาลมาตีให้เข้ากันก่อนนะครับน้ำตาลสองช้อนชาไข่ไก่หนึ่งฟองเท่านั้นเอง ตีไข่ไก่กับน้ำตาลให้เรียบร้อย เมื่อน้ำตาลเราละลายดีแล้วนะครับตัดเกลือนิดนึง ส่วนผสมถัดไปนะครับเราจะใส่แป้งสาลีลงไปผสมเลยแป้งสาลีเนี่ยร่อนก่อนก็ดีนะครับใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับเติมนมเข้าไปนมเนี่ยสามร้อยกรัมนะครับ ค่อยๆใส่ก็ได้ จากนั้นเนยละลายยี่สิบกรัมเพื่อนๆค่อยๆตีใส่ผสมลงไป เดี๋ยวเราจะ กรองเลย เข้ามาดูใกล้ๆสังเกตเลยนี่มันจะมีแบบเกล็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่ติดอยู่เนี่ยการกรองก็จะช่วยทำให้แบบพวกที่มันเป็นเม็ดๆๆออกไปได้นะครับซึ่งไม่เยอะหรอกแต่ว่าไม่มีเลยจะดีกว่ายังไม่เสร็จเท่านี้นะครับอุตส่าห์มาฝรั่งเศสแล้วก็ต้องใช้ส้มที่มันเป็นส้มแบบสไตล์แบบซันคิสหรือว่าส้มฝรั่งหน่อยแล้วเราจะใช้เนื้อของเขาอะมาทำตัวซอสด้วยนะครับวิธีการขูดนะครับผิวส้มเวลาเราหั่นลงไปเนี่ยมันจะเจอสีส้มก่อนแล้วค่อยเจอสีขาวสีขาวเนี่ยขมเพราะนั้นเวลาขูดผิวอย่าให้ขูดลึกจนไปถึงสีขาวนะครับ เคาะออกให้หมดนะครับใช้ประมาณสักผมว่าหนึ่งลูกเนี่ยก็พอดีละ เครปนะครับแป้งเครปที่ทำเสร็จแล้วต้องพักแป้งอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนเวลาเจอน้ำมันก็ค่อยๆดูดเข้ามา เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาในการที่จะทำให้เม็ดแป้งมันบวมน้ำเต็มที่นะครับพักเขาไว้ก่อน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยใช้แผ่นพลาสติกแรปปิดปิดไว้ก็ได้แล้วก็พักในตู้เย็นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำก่อน ระหว่างที่เรารอแป้งเครปนะครับให้เขาเซ็ตตัวดีนะครับเราก็มาเตรียมเนื้อส้มกันก่อนนะครับเราจะหั่นก้นหั่นหัว ให้ถึงเนื้อเขาเลย นี่อย่างนี้หั่นหัวด้วยนี่หั่นด้านข้างเขาเนี่ยให้เกลี้ยงเกลานะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นส้มเนี่ยเขาเป็นเสี้ยวๆเป็น section อยู่เพราะฉะนั้นเราจะใช้มีดเนี่ยหั่นลงไประหว่าง section เลยเอาเนื้อส้มออกมานั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็รอแค่แป้งให้เรียบร้อยเราก็พร้อมที่จะทำเครปซูเซตต์กันเลยนะครับและเขาจะกินคู่กับไอศครีมวานิลานะครับเป็นเสน่ห์ของขนมสไตล์ฝรั่งเศสมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยว่ามันจะแบบ บ้านๆอย่างเราจะทำได้ไหม แป้งเครปกลับมาแล้วนะครับนี่เลย ตั้งกระทะนะครับเราจะไม่ใช้ไฟแรง เนยสดชนิดจืดละลายหรือว่านุ่มนะครับ ทากระทะไว้หน่อย มันมีความยากอยู่ตรงที่ว่ามันจะร้อนขนาดไหนดีนะที่เราจะกลิ้งให้แป้งของเรามันบางเท่ากันดีค่อยๆเทโดยการเอียงกระทะแบบนี้ หายนะแล้วเรา แผ่นแรกนะไม่ต้องกังวลก็อาจจะแบบสมบูรณ์หรืออาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับแผ่นต่อไปเราจะรู้สึกดีกว่านี้มันจะกลมกว่านี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับบางคนชอบให้มีสีหน่อยชาวฝรั่งเศสจริงๆชอบแป้งเครปที่เขาแบบเหมือนมีสีเกรียมๆเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตามชาวฝรั่งเศสเขาเนี่ยกำลังดีละ กลับแป้งของเราแวบนี่โหกลิ่นแบบพวกผิวส้มของเราเนี่ยขึ้นมาเลยหอมมากๆเราจะกลับสามพับครึ่งก่อนปุ๊บจะพับเป็นสามส่วนนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแผ่นต่อไปเราจะเป็นยังไงเอาใจช่วยด้วยนะ <laughs> โฮมเมดเป็นอย่างนี้แหละ เรามารู้จักเครปซูเซตต์กันดีกว่าว่าเขาเกิดขึ้นมาได้ไงปี หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ยเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยเดินทางไปกับพระสหายเขาเนี่ยไปกินอาหารที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในกรุงปารีสนะครับมีการสั่งขนมอะไรต่างๆนานาแล้วแบบเด็กเสิร์ฟอายุสิบสี่ ปีเท่านั้นเองแบบบังเอิญทำเหล้าหกลงไปพระเจ้าไฟลุกท่วมมากแล้วก็ไม่ทันการแล้วนะครับก็เลยต้องเสิร์ฟทั้งอย่างนั้นอ่ะ แต่ปรากฏว่าพอเจ้าชายได้ชิมเข้าไปปุ๊บเนี่ยแบบเฮ้ย my god ก็เลยเรียกมาว่าแบบเฮ้ยใครเป็นคนเสิร์ฟอาหารจานนี้แล้วว่าใครเป็นคนทำแล้วเรียกว่าอะไรนะครับเด็กเสิร์ฟก็เลยพูดมั่วๆบอกว่าแบบ Prince Crepe เครปเจ้าชายนั่นเองแต่เจ้าชายบอกว่ารสรสชาติอร่อยแต่ไม่ชอบชื่อนี้เลย ก็เลยขอให้ ใช้ชื่อของเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนสาวที่มาในงานนะคือซูเซตมาเป็นชื่อให้กับเครปที่พิเศษอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันนี่เราจะใช้น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำส้มใช้ประมาณสักสองส่วนสามถ้วยแล้วก็ตัว liquor นะครับขอให้เป็นเหล้าที่แบบหมักจากผลไม้มันจะเข้ากันมากๆนะครับเราจะใส่น้ำส้มลงไปปรับอุณหภูมิให้เขาพอดีมาแล้วไปแล้ว แนะนำว่าจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆหาเกลือมาหน่อยตัดเกลือไปสักนิดนึง ใครยังเหลือส้มอยู่นะครับลองขูดเปลือกลงไปนิดนึงชิ้นใหญ่นิดนึง ตอนนี้นะครับซอสมีลักษณะข้นแล้วนะครับเราจะใส่แผ่นแป้งเครปนะครับที่เราทำไว้สองแผ่นลงไปเลยให้แป้งเครปเขาแบบดูดซอสอะไรแบบอย่างเต็มที่เลยนะครับ ต่อจากนี้ก็คือเราจะทำการแฟรมเบลแล้วนะครับใส่เหล้าลงไป ตั้งไฟเดือดๆนี่ นี่คือการแฟรมเบลนะครับ สุดท้ายนะครับเนยไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันเลยไป อือหือมานี่เลย นี่ อือหือแป้งเครปนะครับมันแบบ มันมีความนุ่มไม่ได้บางจนหายไปเลยนะครับมีความหนาให้เคี้ยวแล้วมันดูดแบบความหอมของซอสรสชาติของซอสเข้ามาเต็มที่เลยแล้วเวลาเรากินตัดกับ ไอศครีมเย็นๆนะครับโอ้โหมันเป็นความอร่อยที่ฝรั่งเศสเรียกว่าบราโว อร่อยมากๆรู้สึกดีกินต่อ จบไปแล้วนะครับกับต้นกำเนิดของเครปนะครับช่วงหน้าเครปจะเดินทางไปยังประเทศไหนรับรองว่าคาวาอี้สุดๆเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ